เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Mitsubishi นะครับ Mitsubishi ปี ศูนย์สี่ เครื่องเกียร์ดีสีสวยเลย ราคาถูกด้วยครับ สามหมื่นสามพัน บาทนั่นเอง ราคามอไซค์คุ้มค่าเกินราคาครับ รถยังสภาพดีอยู่เลย สีสันยังเงางาม ไม่เคยแก๊สนะครับ น้ำมันล้วนๆเครื่องสดๆ รถบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่ใช่รถประมูลแน่นอน สีสวย บอดี้ดี ไม่มีชน ภาษีขาดนะครับ ก็ไปต่อตอนโอนได้เลย ไม่มีปัญหาครับ ต่อได้เลย เตรียมชุดโอนครบ เครื่องเกียร์ดี สามหมื่นสามพัน บาทนั่นเอง เดินทางไกลข้ามภาคข้ามจังหวัดได้สบาย ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ เกียร์ธรรมดา กระจกไฟฟ้า พิกัดดูรถอยู่บางบอน ห้า กทม สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ ห้องเครื่องสวยเดิมบาง บอดี้ดี ห้องเครื่องสะอาด คุ้มๆครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สนใจติดต่อเจ้าของได้ ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ